อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เทียบผลงานเควิน เดอบรอยน์ 3ตำนานกองกลางพรีเมียร์ลีก เควิน เดอบรอยน์กองกลางแมนซิตี้เริ่มกลับมาสร้างความสั่นสะเทือนให้กับพรีเมียร์ลีกครั้ง หลังล่าสุดลงเป็นตัวสำรอง ยิง 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ช่วยให้แมนซิตี้บุกไปชนะนิวคาสเซิล 3-2 ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค จอมทัพเบลเยียมสะสมยอดทำได้รวมไปที่ 103 แอสซิสต์ขยับแซงแฟรงค์ ลัมพาร์ดอดีตกองกลางเชลซีไปรั้งอันดับ 3 ร่วมกับเวโรนี่ตำนานดาวยิงปีศาจแดง ขณะที่จอมแอสซิสต์ตลอดกาลยังคงเป็นของไรอัน กิกส์อดีตปีกพ่อมดแมนยูไนเต็ดที่ทำไป 162 ครั้ง ส่วนเชส ฟาเบกัสอดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอลรั้งอันดับ 2 111 ครั้ง นอกจากนี้เดบรอยน์ยังได้รับคำยกย่องว่าฝีเท้าเทียบชั้นกับ 3 ตำนานกองกลางพรีเมียร์ลีกอย่างพอล สโคล สตีเฟน เจอราร์ดและแฟรงค์ แลมพาร์ด เทียบสถิติผลงานของนักเตะทั้ง 4 รายออกมาดังนี้ สถิติการเล่นเกมรุก เดอบรอยน์ 65 ประตู สโคล 107 ประตู เจอราร์ด 120 ประตู แลมพาร์ด 177 ประตู ประตูต่อเกม เดอบรอยน์ 0.27 สโคล 0.21 เจอราร์ด 0.24 และแลมพาร์ด 0.29 เฉลี่ยนาทีต่อประตู เดอบรอยน์ 286 สโคล 106 เจอราร์ด 191 แลมพาร์ด 117 โอกาสสำเร็จในการทำประตู เดอบรอยน์ 11.04% สโคล 55.44% เจอราร์ด 16.15% แลมพาร์ด 21.27% แอสซิสต์ เดอบรอยน์ 103 ครั้ง สโคล 55 ครั้ง เจอราร์ด 92 ครั้ง แลมพาร์ด 102 ครั้ง สร้างโอกาสทอง เดอบรอยน์ 134 ครั้ง สโคล 5 ครั้ง เจอราร์ด 34 ครั้ง แลมพาร์ด 15 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 81.88% เป็นของเดอบรอยน์ ส่วนสโคล 90.72% เจอราร์ด 81.75% แลมพาร์ด 82.74% สถิติการคว้าชัยชนะ เดอบรอยน์ 70.08% สโคล 64.3% เจอราร์ด 50.6% แลมพาร์ด 57.3% แชมป์พรีเมียร์ลีก เดอบรอยน์ 5 ครั้ง สโคล 11 ครั้ง เจอราร์ด 0 ครั้ง แลมพาร์ด 3 ครั้ง สรุปข่าวซื้อขายนักเตะ ไบรตันเปิดตัว วาเลนติโน บาโกจากโบคาจูเนียร์ร่วมทีมด้วยค่าตัว 10 ล้านดอลลาร์อย่างเป็นทางการ โดยจะเซ็นสัญญายาวถึงปี 2028 สเปอร์ใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวอันโตนิโอ นูซาปีกนอร์เวย์จากคลับบรูซแล้ว โดยดีลอาจทำให้นักเตะค้าแข่งกับทีมเก่าจนกระทั่งจบฤดูกาลไปก่อน แอสตันวิลล่ากำลังพยายามอย่างหนักจะคว้าตัวมอร์แกนโรเจอร์จากมิดเดิลสโบรมาร่วมทีมให้ได้ เลสเตอร์มั่นใจจะสามารถปิดดีลคว้าตัวสเตฟานโนเซนซี่กองกลางอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมได้ภายในสัปดาห์หน้า อัลเอติฟักกำลังให้ความสนใจในตัวอับดุลไดดูกูเร่กองกลางของเอเวอร์ตัน อาร์เซนอลปฏิเสธข้อเสนอขอยืมเอมิลสมิธโรไปใช้งานจนจบฤดูกาลแล้ว ซาอุดิโปรลีกมีแผนจะทุ่มเงินมหาศาลคว้าโมซาลาห์และเควินเดอบรอยน์ไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลาง เอริกเทนฮากมีแผนจะคว้าตัวไบรอันบรอมบี้จากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในเดือนนี้ แมนยูไนเต็ดอาจจำใจจะต้องรีบขายอันโตนิโอจากทีมให้เร็วที่สุดเพื่อตัดปัญหาการย้ายทีมไร้ค่าตัวเหมือนอองโตนี่มาซิยาว อัลนาเซอร์มีแผนจะคว้าคาเซมิโร่ไปร่วมทีมเคียงข้างกับโรนัลโด ลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวแอเดสันกองกลางของอตาลันตา แมนซิตี้กำลังให้ความสนใจในตัวของฟลอเรนเวิร์ดที่ค่าตัวอาจพุ่งสูงถึง100 ล้านปอนด์โดยมีบาเยิร์นและเรอัลมาดริดเป็นคู่แข่ง นิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวมานูโคเน่กองกลางของเมอร์เซนกลัดบัก การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของนิวคาสเซิลกับโจลินตันยังไม่บรรลุผลหลังดาวเตะต้องการเพิ่มค่าเหนื่อยกว่า 2 เท่าจากที่เคยรับอยู่ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์